นี่เราก็ต้องดูภาพรวมกันก่อน
ครับ
เอะอะแล้วก็ไปเจาะลงนู้นเลย เพื่อที่ จะได้ก้าวไปสู่ ต้นนารีผล ผลไม้ดังในเทวโลกถึงมนุษย์ ยังไม่มีผลไม้ชนิดไหนเลย ทั้งในมนุษยโลกและในเทวโลก จะดังเท่ากับนารีผลนี่ยังไม่มี
ครับ
นี่ก็เป็นที่เรื่องที่น่าศึกษาเราคงได้ยินได้ฟังอะไรกันเยอะ
ครับ
ภาพขยายกันไป จะได้เห็นภาพรวมเนี่ย อุทยานแห่งชาติของสวรรค์นะจ๊ะ
อ๋อ
มีทั้งต้นไม้คนสัตว์
ครับ
คนก็เป็นคนทันน่ะ คชสีนี่
จะสี
หัวเป็นช้างตัวเป็นราชสี
เป็นราชสี
ห์
ห์
นี่นาคราชสีห์ หัวเป็นนาค
วัวเป็นนาค
ตัวเป็นราชสีห์
เป็นราชสีห์
นี่สัตว์แปลกๆนี่เยอะ
โอ้
เราจะนึกไปถึงแล้วโอ้โหแต่มันสวยนะ
ครับ
แต่สัตว์แปลกๆในใน ภพอสูรอสุรกายก็เยอะ
โอ้
แต่ไม่น่าดู
ว้าว
ไม่สวย แต่อย่างนี้สวย
ครับ
สวยทีเดียวตัวใหญ่นะพวกนี้ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะไก่สอนราชสีห์
สี
ขนสีขาว แผงคอ สีแดงไม่ลุงลังเหมือนราชสีห์ในเมืองมนุษย์
สีแดง ครับ
อ่านี่ต้นมะกรีผล
ว้าว
อ่าผลไม้ดัง
ครับ
เห็นสีทองมาเลยเนาะ
ครับ
อืม ต้นก็เป็นสีน้ำตาลทอง
ครับ
อืม สวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่า ใบ ก็เป็นสีทอง
อ๋อ ครับ
ใบเป็นสีทองแล้วก็ อยู่ในภพนั้นก็มันมีรัศมีเรืองๆนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนใบไม้ในเมืองมนุษย์
ครับ
แล้วก็ ถ้าร่วงลงมาก็ ตกถึงพื้นก็แวบหาย
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำพรวนดินเลยต้นไม้สวรรค์เขาเนี่ย
อ๋อ โอ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
้
ไม่ต้องขจัดวัชพืช
ครับ โอ้
ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลย นี่ก็เป็น ความอัศจรรย์ของ ภพทิพย์
ครับ
ใบสีทอง
ครับ
แล้วก็ต้น เห็นดอกไกลๆทีเดียว
อ๋อ ครับ
เห็นไกลๆเดี๋ยวทบทวนความจำปีหนึ่ง
ครับ ครับ
มีผลกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ออกดอกตั้งแต่ตูมถึงบานเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหนจ๊ะ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนอะไร
หนึ่งเดือนสว่าง
อ่าหนึ่งเดือนสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
ครับ
สวรรค์ชั้นนี้ หนึ่งวันเท่ากับกี่ปีเมืองมนุษย์
ห้าสิบปี
หนึ่งเดือนระหว่างดอก ตูมถึงบานเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ในเมืองมนุษย์
ห้าร้อยปีมนุษย์
พันห้าร้อยปี
ครับ
จากดอกบานเนี่ยไปเป็นผลอีกหนึ่งเดือนก็อีก
พันห้าร้อยปีมนุษย์
พันห้าร้อยปี อพอมีผล สุกงอมดีแล้วเนี่ยไปใช้การได้อีกหนึ่งเดือนก็อีก
หนึ่งพันห้าร้อยปี
พันห้าร้อยปีรวมทั้งหมด
พันห้าร้อยปีมนุษย์
สี่พันห้าร้อยปีเรื่องราวเขาอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยเราเห็นดอกตูมถึงบานเนี่ยแค่ ครึ่งชั่วโมง
หนึ่งวัน ไม่หนึ่ง
เราย่นระยะเวลาจาก พันห้าร้อยปี
ครับ
เมื่อเหลือครึ่งชั่วโมง
ครับ
และยังไม่ทันใจอีก แล้วจะเอายังไงกัน ฮะ
เออ
เนี่ย ถ้าไม่ชี้ไม่แจงแล้วก็ไม่แสดงให้รู้ก็ไม่รู้ เราย่นมาแล้วนะลูกนะ ย่นขนาดนี้แล้วอ่ะดูที่ย่นเมื่อวานนี้
ครับ
โธ่ เนี่ยจากตูมว่ามันก็ต้องดูตูมก่อน
ครับ
เนี่ยเพิ่งออกจากขั้วตูมตูม
ครับ
เหมือนดอกบัวทีเดียวนะมีรัศมีเรืองเรือง
ครับ
แล้วก็เริ่มแย้ม จริงๆมันสวยกันนี่นะ เราจะรัศมีเรืองเรือง
ครับ
บานเต็มที่เห็นไหม นี่
อ๋อ
จากพันห้าร้อยปีเนี่ย
ครับ
ห้านาทีก็ไปถึง
ครับ
แล้วจะเอายังไงกับครูไม่ใหญ่
ครับ
ดูสิ นี่ แหมแอบไปลำพึงบอกดู ไม่ถึงสักที ก็นารีผลก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ
ก็อยู่ในดอกนี่แหละเนี่ยอยู่ในเนี้ย
ครับ ครับ
นารีผลเนี่ย
ครับ
ที่พอบานกลิ่นหอมก็เริ่มฟุ้ง
ครับ
ไอ้ตรงกลิ่นหอมนี่สิ
อือหือ
ฟุ้งไปแล้ว
อ๋อ
ตลบทั่วทั้งป่า
ครับ
ยังไม่มีน้ำหอมใดๆในโลกเนี่ย ที่หอมขนาด เอาแค่ว่ามนุษย์เนี่ย
ครับ
ตะเกียกตะกายมันทั้งโลกเลยอยากจะไปดม
อ๋อ
มีไหม
ไม่มีครับ
เทวดาก็อยากจะมาดมมีไหม
ไม่มีครับ
เรายังทำน้ำหอมไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ครับ
ยังไม่ถึงนะ
ครับ
ยังไม่มีความหอมใดๆขนาดนี้เนี่ย แต่นั่นโอ้โหหอม แล้วหอมขนาดที่ กว่าคนจะเหาะได้เนี่ยอือหือ กายกับใจก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว
ครับ
กายเบาแต่กับวิสัยของใจ
ครับ
มันถึงจะไปได้โดยกายหยาบ
ครับ
แล้วก็ ล่วงลงมาคิดดูสิ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปยังวืดถึงย้อนกลับไปที่เดิมเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นตรงนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
นี่ขนาดกลิ่นของดอกนะ
ครับ
ถ้ากลิ่นของผลอือหือ
โอ้
ไม่รู้จะว่าอย่างไรเลยเนี่ยถ้าไม่หมดเวลาซะก่อนนี่นะ
ครับ ไม่หมดครับ
ฮะ อือหือเพราะฉะนั้นกลิ่นนะมันไม่ธรรมดานะ
ครับ
กลิ่นนี้นะไม่ธรรมดา
ครับ
ชวนให้เคลิบเคลิ้มทีเดียวแหละ นี่ขนาดดูสิ ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีในกามเลย
ครับ อืม
โอ้โหมากันเลย
อ๋อ
อยากได้
ครับ
เอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ก็เดินทางมาเนี่ย
ครับ
เหาะมานะ
อ๋อ
เนี่ย เหาะมาทีเดียว
ครับ
ออกจากวิมาน มากันแล้วนี่ พวกนี้ มาเลยพวกคนทัน ได้กลิ่นก็เหาะมาที่ต้นนารีผล
ครับ
พวกนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะเทวดาพวกนี้ไม่ต้องมีปีก
อ๋อ
ขยับเหมือนเทวดาของบางที่เนี่ย
ครับ
อันนั้นยังไม่อดัน ยังไม่พัฒนาเต็มที่ มันต้องขยับปีก นี่ไม่ต้องใช้ปีกเลย
ครับ
ปึ๊บมา แล้วไม่ต้องเหาะแบบซูเปอร์แมน
ครับ
อ่าดูสิ ลีลาของการเหาะของเขา
ครับ
คนทันมีสามประเภท ถ้าหากว่าวันนี้เล่าไปเรื่อยๆเราอาจจะเลยไปไม่ถึงตรงที่สำคัญนะ ก็ฟังไปเพราะว่ามันจำเป็นเพราะเรารู้จักคนทันกันแล้วหรือยัง
ยังครับ
ก็นั่นน่ะสิจึงต้องแวะนี่ไง
ครับ
มันจำเป็น
ครับ
เนี่ยต้องให้รู้จักคนทันก่อน
ครับ
มีคนทันชั้นสูงอย่างท่านปัญจสิกขเทวบุตร
อ๋อ
อยู่ในสายเท้าท่านทัตตรส
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะจำได้ไหม
จำได้
จำไม่ได้นะไปพิมพ์พระนี่อย่าลืมไปดูนะ
ครับ
เท้าทัตตรสนะ ดูแลคนทันนั่นแหละ
ครับ
พวกนี้จะเกิดปุ๊บมีวิมาน
ครับ
นะจ๊ะ นี่ คนทันชั้นสูง คนทันชั้นกลาง ก็จะเป็นบริวารของคนทันชั้นสูง
อ๋อ
สองพวกนี้ก็ไม่ไม่มาสนนารีผลหรอก
อ๋อ
เขามีดีกว่านารีผล
อ๋อ
อยู่ที่วิมานของเขา
ครับ
อืมไอ้ตรงนั้นน่ะ แต่ถึงขนาดนั้นนี่ ก็ไม่ธรรมดาแหละ
ครับ
คนทันชั้นล่างต่างหาก คนทันชั้นล่างเนี่ย
ครับ
อ่าขอไว้เดี๋ยวพูดผิดพลาดไปนิดหนึ่งคนทันชั้นกลางเนี่ยเกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ แล้วก็ไปเป็นบริวารของ คนทันชั้นสูง
อ๋อครับ
ตามทันไหม
ทันครับทันครับ
ชั้นล่างเนี่ยอยู่บนพื้นมนุษย์
ครับ
นะจ๊ะ อ่า คนทันที่ชั้นล่างเนี่ยจะอยู่สิงอยู่ตามต้นไม้เนี่ย
อ๋อ
อย่างลูกเทวาก็จะมีวิมาน
ครับ
ของเขา
ครับ
อยู่บนต้นไม้แต่ว่าคนทันจะเข้าไปเลย เคยได้ยินผีนางตะเคียนไหม
เคยครับ
นางตานี
เคยครับ
เสาตกน้ำมัน
เคยครับ
อะไรประเภทอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าในคนทันชั้นล่าง แล้วก็เกิดในไม้หอมงี้
อ๋อ ครับ
ไม้หอมไม้อะไรก็มี อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
พวกนี้ไปไม่ไม่มาทางนี้
อ๋อ
แต่ชั้นกลางๆที่ป่าหิมพานต์ตรงนี้แหละที่มีต้นไม้ต่างๆแล้วก็ก็จะมีวิมานของเขา
ครับ
สิงอยู่ซ่อนอยู่ในต้นไม้
ครับอืม
ที่อยู่ในหิมพานต์
ครับ
นี่อาจารย์
ครับ
ที่จริงครูไม่ใหญ่ในเขียนหนังสือเป็นเล่มขายได้สบายเลยเนี่ย รวยเตรียมรวยเลยเนี่ยเออ
ครับ
เราไม่ต้องจิ้นเลย
ครับ
ไม่ต้องไปจิ้นหรอกไปฝันในฝันเอา
ครับ
แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
นี่อีกพวกวิทยาธร ก็อยู่ในสายเท้าท่านตลอดทั้งคนไทยก็ดีวิทยาธรก็ดีเขาจะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง มนต์แล้วก็จะมีเวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ครับ
เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศด้วยโดยธรรมชาติที่เกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีมนต์ของเขานะ
ครับ
มนต์เนี่ยพวกวิทยาธร นี่ก็มีหลายประเภทเหมือนกันเดี๋ยวดูเวลาแล้วไม่พออธิบายยาก นี่ นี่ก็ เป็นวิทยาธรชนิดหนึ่งเขาเรียกนักพรตสิทธา
อ๋อครับ
แต่พวกนี้นี่จะไม่อยู่ตามต้นไม้พวกวิทยาธรพวกคนทัน
ครับ
ก็จะอยู่ตามถ้ำ
อ๋อ
ถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำแก้ว
ครับ
อยู่ใน ป่าในอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
พวกนี้เขาก็เหาะเหินเดินอากาศได้มีมนต์
ครับ
มีมนต์ด้วย นะจ๊ะ
ครับ
พวกนี้เก่งนะ เก่งทีเดียวก็มีอยู่หลายระดับ
ครับ
ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง
โอ้
ชั้นล่างเขาก็จะอยู่บนพื้นมนุษย์ ในระดับภูมิเทวาเขาจะรักษาวิชา
ครับ
วิชา เวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
น่าทึ่งทีเดียวนะ
ครับ
น่าทึ่งเหมือนกันเลยเวลาที่ท่านเหล่านี้ เนรมิต เขาสามารถ เอา sample ให้ฟัง
ครับ
นิด
ครับ
ๆนี่ยังเก็บหลักฐานไว้อยู่
โอ้
ถ่ายภาพ ของข้ามจังหวัด
โอ้
ของนี่มันจะอยู่ ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ เอ๊ะของนั้นมันเป็นยังไงเนี่ยอยากเห็นยัง
อ๋อ
เขาบอกได้ ก็ให้ไปตัดกระดาษนะ
ครับ
ตัดกระดาษสีกระดาษธรรมดาที่เราเขียนหนังสือแหละ
อ๋อครับ
ตัด แล้วก็เอาน้ำมาใส่ขัน
ครับ
แล้วเราก็ เอากระดาษเนี่ย ใส่ลงไปในขัน
ครับ
แล้วก็นึกภาพต่างจังหวัด
อ่า
อีตรงนั้นน่ะ พอเอา สักนาทีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่นานหรอกนะ
ครับ
พอยกขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนฟิล์มถ่ายรูปที่มีภาพสีภาพสีด้วย
อ๋อ โอ้
โอ้โหส
โอ้
ี เออ
โอ้
ดีเหมือนกันนะ
ครับ
อือหือไม่ต้องเปลืองฟิล์มเลย
ครับ
ไม่ต้องเดินทางข้ามไปเลย
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
วิชาพวกนี้แหละ แต่อันนี้เป็นวิชาเบ็ดเตล็ด
อ๋อ ครับโอ้
เขาก็จะมีวิชาพวกนี้อะไรอีกเยอะแยะค่อยๆทยอยเล่าไปกันแล้วกัน
ครับ
เรื่องนี้มันเยอะมีเยอะแยะ
ครับ
ย่อของก็ได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
อืมอันนี้ เดี๋ยวมันจะเยอะดูเวลาไม่พอละเอาทยอยเล่าทยอยเล่า
ครับ
นี่มากันแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยนี่
เอา
ทั้งคนธรรพ์ทั้งสาย วิทยาธร
ครับ
มีมาหมด ฤาษี ที่เป็นทิพย์ก็มีที่เป็นมนุษย์ก็มีเนี่ย
ครับ
ส่วนฤาษีที่ตบะแก่กล้าเนี่ยเขาไม่ไปกันละ
อ๋อ
ก็นั่งเข้าฌานสมาบัติ
ครับ
มันเลยขั้นยินดี สุขสัมผัสแล้ว
ครับ
ชอบสุขที่ละเอียดที่ประณีตขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุที่ประณีตขึ้น
ครับ
แต่ฤาษีที่ตบะอ่อนก็ทนไม่ไหวนะ นี่มาจากมนุษย์
อ๋อ
มาถึงก็ มาเลย
ครับ
พอเกิดความกำหนัดยินดีขนาดเห็นดอก
ครับ
เพื่อจะมารอคอยตอนเป็นผลน่ะ เห็นแค่ดอกก็ล่วงเลย
โอ้ โห
ล่วงมาหมดเลยนี่
โอ้
เหมือนเครื่องบินน้ำมันหมดนี่แหละ
ครั
อ่ะล่วงมาแล้วฌานเสื่อม
บ โอ
ตกล้งมาแล้ว
ครับ
นี่สมาชิกที่
โอ้
มีใจปรารถนานารีผลก็ ตะเกียกตะกายรอคอยอยู่ใต้ต้นนารีผล
โอ้โห
แต่ก็ชี้ชวนกันคุยกันไปว่าโอ้ เกือบจะมีผลแล้วอะไรต่างๆนี่
ครับ โอ้
นี่ ชี้ชวนชมกันดีทีเดียวนะ
ครับ
แล้วก็นี่เทียบสัดส่วน สำหรับผู้ที่รอคอย
โอ้ โห
อืม
โอ้โห
คอยผลสุกงอมเมื่อวานแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเลยแค่นาทีเนี่ย
ต่อได้ครับ
เดี๋ยวมีทางเลือกคือ case study กับ เอาไงดี
รอครับต่อนารี
นี่เมื่อวานเราหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
ฮะ
อีกสักภาพก็ยังดี
เอาภาพเดียวภาพเดียว
เออ
เห็นชัดไหม
ชัดครับ
พอถึงเดือนที่สอง
ครับ
กลีบดอกก็เริ่มหลุดร่วงก็เห็นผลภายใน
อ้าว
อ่ะอย่าเพิ่งอ่า แม่ เห็นซะแล้ว นี่กลีบดอกร่วงเห็นผลเลยเห็นไหม
โอ้ยครับ
นี่ละผล
โอ
ของต้นนารีผล
้ โอ้
นี่ นี่ไง
โอ้
เห็นแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นผลแล้ว
ครับ
นารีอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
ลองสันนิษฐานที่ ว่าเขาจะเปิดเปลือกหรือเขาจะยังไงหรือจะเป็นยังไง
เปิดเปลือก
อืม
คลี่ออก
อืม ขยาย
บาน
ขยายลงข้างล่าง
ครับ บาน
บานบานแล้วก็เหมือนเปิดพระอบแล้วเจอ
ครับ
เปิดพระอบก็พบนารีผลกันคล้ายๆกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อันไหนใครคิดอย่างนี้ยกมือสิ อ่า ใครคิดว่ามันมันมัน ที่แตกต่างอย่างนี้ อาแตกออก
อ๋อ
แตกออกข้างล่างใช่ไหมจ๊ะอ่ะยกมือสิยกมือสิ
อาแต่กับข้างล่าง
อ่า โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ไม่ถูกเลย อ่า อ้าวพรุ่งนี้ดีไหมอืม
ว้า ไม่เอาวันนี้เลยครับ
อื อ เอาบอกไปเดียวไง
อีกสักใบ
ฮะ
ทีละใบ
เนี่ย โอ้ อย่างนี้เปิดเผยก็รู้สิ เดี๋ยวก็รู้หรอก
ครับอยากรู้ครับ
อยากรู้นะ
ครับ
ครับเป็นอย่างนี้ ให้เช็คหัวใจให้ดี เช็คให้ดีนะ
ครับ
อ่า นี่ อย่าเพิ่งกดอ่า ให้สันนิษฐานให้สันนิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
มาเปลี่ยนเป็นรูปร่าง
เปลี่ยนเป็นรูปร่างกดเลยถูกต้องอ่า
ว้า ว
โอ
อ๋อ
้ อากงอาเล่ามาอาม่าอะไรต่างๆต้องทายแล้ว
อ๋อ
ป่าบุพาน่ะฮะ
ครับ
ใครต่อใครลูกๆพระราชที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องทายนะลูกนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อ โอ้
ฮะ ออกมา
อ๋อ
เป็นปัญจสาขามีห้าปุ่ม
อ๋อ
หัวแขนขาอ่า
อ๋อ
นี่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 
อีกใบครับ
อ่า
ว้าว
อ่า เห็นไหม
ว้าว
ขั้วเลยขั้ว
โอ
มีจุกเนี่ยเห็นไหมเห็นขั้วเนี่ยเห็นไหม
้ ครับครับ
ออกมาเป็นหัวเป็นแขนเป็นขา
โอ้
ตัว
โอ
นี่
้
นี่ น่ารักไหม
น่ารักครับ
เมื่อสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ครูไม่ใหญ่ ไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ครับ
เพราะก็บอกว่าที่นั่นมีนารีผล
ครับ
แต่เรื่องราวมันยาวเหลือเกินเนี่ยเอาว่าที่เห็นก็แล้วกัน
ครับ
อาข้ามเรื่องราวก่อน มันย่อลงมาเหลือแค่นี้แหละ
อ๋อ
เท่าฝ่ามือเนี่ย
ฝ่ามืออ๋อ
แต่ว่า มันมีซี่โครงมีกระดูกเหมือนมนุษย์อย่างนี้นะ
อ๋อ
มีซี่โครงมี
ครับ
เพราะว่าเนื้อมันลอกมาหน่อยเนี่ย
ครับ
เห็นกระดูกเห็นอะไรต่างๆเหมือนเราเราย่อ
ครับ
มนุษย์ลงมาเล็กๆอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ที่ที่เห็นนั่นนะ
ครับ
แต่อันนั้นอาจจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่ง ครูไม่ใหญ่ไม่ทราบ
อ๋อ
แต่นี่สายพันธุ์ป่าหิมพานต์
อ๋อ
อันนี้นะ
ครับ
มันคนละอันกัน
ครับ
อันนั้นมันย่อลงมาแล้วเห็นภาพถ่ายเนี่ยอะไรต่ออะไรต่างๆบางคนไปดูแล้วเนี่ยสงสัยให้หายสงสัยเลยไปหักนิ้ว
อ๋อ อ้าว
เพราะ
อ้าว
ท่านเลยต้องเอากาวติด
อ๋อ
แต่นั่นคนละสายพันธุ์กับอันนี้นะ
ครับ
อันนี้คนละสายพันธุ์กัน
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
คนละสปีชีส์กัน
ครับ